เจ้าโซนน่ะ ผมไม่ช่วยแล้วนะ เป็นเร่ง
สละแล้วจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย
เหมือนกันเราคือ ทางที่ออกที่อ่อนๆตอนนี้ ยุ่งไงก็ได้ครับผม
อยากขาย อยากถูก ติดตามมีอะไรต่อเดียวนี่อีกหนึ่ง
ขึ้นแต่เลย พี่แต่ผมคนเดียวนี่
ที่บอกว่าโตข้าว ก็ไม่เชื่องอีโตดานก็ไม่ใช่ มันปวด
เกลือเดี๋ยวเราตอนเกลือ
นี่มาผม อย่างนี้ดีกว่านะครับ ครับมันจะได้
โน้เขาเรียกมาแต่โน่นลูกดาวเดียวกันไหม
ครับ
โอเคได้
ส้มจุกที่ต้องการจริงๆคือลักษณะอย่างนี้เพราะนี่เป็นถุงเงิน ถุงเงินถุงทองนะครับรูปทรงคล้ายถุงเงินมีจุกงอกเงยขึ้นมาคือเป็นลักษณะของส้มจุก ที่เขานิยมกันครับและก็รูปที่เป็นแป้นคล้ายถุงเงินแสดงว่าตัวเป็นตัวเก็บเงินเก็บทองของบ้าน
ผมจะมาอยู่ด้านนี้ มันยังไม่เต็มที่ แบบนี้แหละกำลังดีไอ้คนที่ชอบ
ปีนี้ถ้าไม่อันนี่ชวนตาครู่กันแต่รู้ว่าแกไม่อันมาไม่รอดที่กด นี่ถ้าว่าแกรอดไปเชิญกับมา แล้วก็เล่เล่เลือก
ในปีการผลิต 2564 นะครับส้มจุกจะนะนะครับปีนี้มีผลผลิตอยู่ประมาณ 4-6 ตันครับ
อืม
ปริมาณผลผลิตที่ลดลงเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับส่งผลให้การติดผลและก็ การเจริญเติบโตของลูกเนี่ยครับไม่สมบูรณ์ปัจจุบันนะครับส้มจุกจะนะนะครับมีพื้นที่การเพาะปลูกอยู่ประมาณ 157 ไร่ที่เป็นสวนใหญ่ๆอยู่ประมาณ 80 ไร่ครับแต่ที่เหลือนี้จะเป็นสวนผสมปลูกร่วมกับ พืชไม้ผลอื่นๆนะครับพวกทุเรียนพวกมังคุดพวกกลองกองนะครับที่ยังคงมีปลูกอยู่ในพื้นที่ครับซึ่งหลังจากที่เราได้รับ
อืม
GI เมื่อปีที่แล้วนะครับประกาศเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นะครับเป็นตัวที่2ของจังหวัดสงขลาหลังจากที่ส้มโอหอมควนลังได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ส้มจุกจะนะเป็นตัวที่2นะครับ
อืม
เราก็ได้มีการส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรเนี่ยครับปลูกส้มจุกเพิ่มขึ้นซึ่งใน ปีนี้ครับปี 2565 นะครับ มีเกษตรกรนะครับที่มาขึ้นทะเบียนแจ้งเป็นผู้ปลูกรายใหม่นี่เกือบ30 ไร่ครับ
อืม ตอนนี้ประมาณมีกันกี่รายครับที่ปลูกส้มจุกอยู่ในพื้นที่จะนะ
ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับตอนนี้ขึ้นทะเบียนอยู่57 รายนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกมาเดิมอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่มเข้ามาปีนี้ครับประมาณ10 ราย สิ่งที่คาดหวังณวันนี้ก็คือส้มจุกหลังจากได้รับ GI แล้วก็มีการขอ มีเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการขอขึ้นทะเบียนผู้ใช้ตรา GI นะครับ หลังจากนี้เองเราก็ยังมองว่า ส้มจุกจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และก็ความเป็น จะนะ ของคนในพื้นที่ และก็ยังมีให้ ลูกให้หลานให้คนรุ่น ต่อไปได้เห็นส้มจุกไม่ใช่เป็นพืชอนุรักษ์ แต่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกษตรกรที่ทำเกษตรแบบผสมผสาน หรือจะทำในเชิงธุรกิจเรามองคาดหวังไว้อย่างนั้นครับ